อาหารแพงนะคะ เราเลยต้องเลี้ยงเสรีอย่างนี้ ปล่อยหากินเองตามธรรมชาตินะคะ ไก่พื้นเมือง เลี้ยงลูกเก่งค่ะ มันก็มีไอ้ตัวร้ายๆอยู่หนึ่งตัว แบบนี้ไม่กัดนะคะ แต่ไก่อย่าวิ่งแล้วกัน ถ้าไก่วิ่งนี่ไม่แน่ ปล่อยหากินตามธรรมชาติค่ะ อาหารแพง ต้องเลี้ยงแบบนี้